สายมันยังอยู่คาปากอยู่เลยเนี่ย ใครเขา ทำขาดด้วยก็เดี๋ยวมาชมหมายเด็ดนะครับ แต่ว่าปลามันระแวงมากนะครับ คือ เหยื่อ กบยางเนี่ยแทบจะกัดยากมากครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวมาลอง อุ้ยอุ้ย ตัวเบ็ดครบใช้ได้ โดนไปหนึ่งดอก ก็ใช้เป็นปลายางนะ ปลายางที่ผมใช้ตอนนี้ปลายางจัดเต็มนะครับ แต่ว่า จะใช้แบบนี้ครับ ตีบนผิวสว่างนะครับ แล้วเราลากมาครับ เดี๋ยวมาลองดู ค่อยๆเจอนะครับ กัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ หนึ่งตัว หลุดเลยนะครับ นี่ครับ คือข้อดีของปลายางก็คือว่า ปลาที่มันระแวงครับ ส่วนมากจะตายนะครับนี่ครับ ปลาไม่ค่อยโตนะครับ นี่ กัดแล้วก็ลดคันส่งสายได้ครับเนี่ยปลายางจัดเต็มนะครับ ก็เอามาปราบปลาเคี้ยวๆครับผมตัวแรกผมมา กินกันต่อครับ ปลาเคี้ยวๆมันต้องเจอแบบเนี้ยครับ มันต้องเจอปลายางแบบนี้ เคี้ยวนะใช่ไหม เอาให้ลองครับผม อย่างเด็ดอะบอกได้คำเดียว บางทีก็ปล่อยจมบางทีก็ปล่อยลอยนะครับบางทีก็ลากหลับลอยๆแล้วแต่นะครับ ไม่ตายตัวนะ ทำท่าจะกัดเมื่อกี้นี้ คือ ผมลากแบบช้ามากเลยนะครับ กัดพอกัดครับไม่กัดเดี๋ยวก็รู้ บานเลยเนี่ยขึ้นน้ำบานอยู่เลย ขึ้นน้ำโคตรเยอะเลย เยอะมาก กัดแล้วครับ กัดแล้วคายนะครับ กัดไม่โดน กัดผิดอีกแล้ว กัดแล้วครับ ได้ผลนะครับ ใช้เป็นปลายานะครับ ใส่ตัวเบ็ดเปล่าๆ เอาไปเล่นปลาเคี้ยวๆนะครับ ใส่สวยเลยครับดูดิ กัดแล้วก็เราก็ส่งสายนะช่วยหน่อยนะครับ แล้วก็วัดครับวัดไม่ต้องแรงครับติด เห็นปะตัวเบ็ดเต็มๆเลยครับ โอเคครับผมใสสวย ก็เดี๋ยวลุยกันต่อครับยาวๆครับแดดร้อนๆก็ใช้ได้ผลครับ โอเคก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับตัวน้ำได้มาเมื่อกี้เนี่ยคือตัวเบ็ดธงมันยังสายมันยังอยู่คาปากเลยเนี่ย ใครเขา ทำขาดด้วยก็ไม่รู้ครับสงสัยเขา มันติดแล้วก็อาจจะขาดนะครับ ดู พันเหยื่อลุ่งลิ่งเลยเนี่ย โอเคครับผมก็เดี๋ยวตีกันต่อนะครับ กับปลาช่อนท้องนาครับไซส์สวยเลย สุดยอดมากครับผม